ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับผมมาบี Nattawat อีกแล้วนะวันนี้เรามาเล่น Plant vs Zombie เชี่ยเกมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย เกมใหม่ไม่ใหม่หรอกเล่นนานแล้วด้วยดิถ้าไม่นานก็ แล้วดูถ้าไม่นานก็เล่นผ่านมาเยอะขนาดเนี้ยก็น่าจะไม่ใช่ ครับวันนี้ที่มาเล่นก็คืออยู่ดี Plant vs Zombie มันมีแบบเป็นกิจกรรมอะไรไม่รู้อ่ะ มันลดราคาพืชถูกมากนะครับ ดูดิจอมไอ้พลเอกแม่งเหลือ89 บาทจาก300 กว่าๆเลยตัวแพงๆแม่งเหลือนิดเดียวยังไม่ถึง100บางตัวที่ราคาปกติแม่งเหลือตัวละ29 บาทอะโคตรดีเลยกิจกรรมนี้แต่มันไม่ลดพวกที่เป็นเพชรนะ ไอตัวมินนี่ก็ฟรีไปเลยผมซื้อมาวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะเป็น PY เป็น PY นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยิงแรงมากนะ แรงมากๆตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัว buff ให้สำหรับพวก P Shooter ตำแหน่งแบบพวกที่เกี่ยวกับ P อ่ะ ก็จะไปดูว่าวันนี้เราจะได้ไปถึงขนาดไหนจะเก่งขนาดไหนไปดู ขอข้ามไปก่อนเราจะไม่มีเชื่อหรอกมันพูดไม่รู้เรื่อง โอเคตัว กอกามาเล่ กวา กัวโค ดิกวาโคได นี่เขาโคไดนี่กวาโคไดพัมคิน เรียกทิกพีชูเตอร์ ไม่เอา ผมมีเซตของผม PY มูเวลดีแล้วก็ตัวแท้ง ทั้งเกมนะด่านนี้ต้องมีตัวนี้ ตัวแท้งขอเป็นตัวนี้แล้วกัน คาริกเดี๋ยวต่อไฟไปด้วยเราจะใช้แค่ PY คลิปนี้เราจะไม่ใช้ตัวอื่น นะครับ ผมว่าให้เป็น PY เป็นพระเอก นี่ทำไม skin นี้เท่จังวะ <laughs> ซื้อมาเหมือนว่าพวก skin มันก็ถูกลงนะ skin เมื่อกี้ผมซื้อมาแค่10 บาทเอง โอเค นี่คอมใหม่ลืมบอกว่าจะทำคลิปรีวิวแล้วก็ไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวก็น่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน วันนี้เป็นวันที่25นะไม่รู้มันลดราคาอะไรอย่างเยอะเลย ความสามารถก็คือนะครับสำหรับตัว PY ก็คือถ้าเราวางต่อไฟปุ๊บ อย่างนี้ได้เลยพอยิงออกไปก็จะเป็นไฟ แล้วตัวนี้ยิงแรงมาก แรงแบบแรงพ่อตายเลยพ่อตาย เอาใหม่ ถ้าอยู่ในน้ำจะติดไฟไหมครับ ก็โดนไฟเผาเหมือนเดิมนี่หว่า พี่เบิ้มจัดการ เหยียบแม่ง ไม่ใช่เหยียบดิทับ พี่ว่าจัดการมัน ความสามารถนั้นก็คือ ถ้าเราอันตีนะ PY และต่อไฟจะอันตีด้วยเชื่อไหม ลองดู ดู โอ้โห ดี ที่จริงเจ้า PY เนี่ยมันไม่ใช่ combo กับไปต่อไฟนะ ที่มันต้องเอาไป combo กับพวก เหล่าตระกูล Peashooter นะเพราะว่ามันจะทำ buff จะ buff damage นั่นแหละก็บอกไปแล้วจะ buff damage พวกตระกูล Peashooter จัดการมันโอ้โห อีก นี่แหละความดีความงาม อย่างตึงอ่ะ ชอบตัวนี้ว่ะสุดยอดดีชอบ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่จะแดกอย่าแดกอย่าแดกใบบัวฉันเอา เฮ้ยแม่งเอาไปแล้ว ได้เพื่อนฟูดเหมือนแล้ว ไหนไหนตัวนี้แล้วกันตรงนี้เยอะดีดู สุดยอดสุดยอด แล้วตัวนี้มันไม่ธรรมดาอย่างหนึ่งแต่ก็คือ damage ปกติแม่งแรงมาก ถ้าเวลตัน mastery ตันเนี่ยแบบบอกตรงว่า ถ้าตัวใหญ่อะก็สองก็ถ้าตัวใหญ่ combo กับตัวไฟสีฟ้าก็คือ2เม็ดแตกอะถ้าตัวไฟอะ ไม่รู้มันจะโกงอะไรขนาดนั้น เลยผมว่า ระเบิดมันพี่เบิร์บจมไปแล้ว โอ้โหเป็นภาพเป็นอะไรที่สวยงามที่เกินไม่มีเพลง ไม่ได้เพลงเสียงดังไม่ชอบ Quest complete เรา quest ก่อน5เพชรเอ้ย2เพชร อันนี้น่าจะเอาตัวมาให้อ่านเมื่อกี้ เอาไม่ใช่ โอ้โหเอาตัวมาให้จริงด้วย ดูสภาพแต่ละตัวมันเอามาให้ผมดิ ไม่เป็นไร เรายังมี PY อยู่ไหนวะ เอานี่ไปแล้วกัน เสียงอะไรวะ PY กูล่ะ อ๋อ อ้าว PY หาย อ๋ออยู่นี่ จ้างว่าชอปเปอร์เฮ้ยตัวโคตรกึ่ม ไอ้จริงก็ดูอยู่เมื่อกี้มันก็กึ่มๆไม่รู้ว่าไม่เคยใช้ตัวหรอก เฮ้ย ก็ต้องกลับมาอยู่ในยุคแบบนี้แล้ว ไอ้ต้องวางเยอะๆเลย โอเคเรามาสนุกกันต่อ เฮ้ย ทำไมมันได้อะไรช้าจังวะ ไอ้เหี้ยนักประดาน้ำมันมาแล้วน้ำขึ้นโอ้ผีพายไม่ถึงอีก ปล่อยรถไป แม่งให้เกือบโดนแดก โอ้ยผิดพลาดนิดหน่อยไม่นิดอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวต้องใช้สิ่งนี้ โดนหมด เอามา PY P Shooter เอ้ยจริงมันก็ไม่ต้องวางเยอะเลยขนาดนั้นด้วยว่ะ อันตินี่โอ้โหสุดยอดจัด พี่พายจัดการ เกือบตาย ถั่วโอ้ยถั่วคูดาว มันตีไว้อ้าว มันตีอีก อย่างนี้แหละ โอ้ยชอบชอบชอบ ชอบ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  เหลืออะไรอีกโอ้ยเหลือแต่พวกอยู่ในน้ำพี่พายจัดการ แดกมันสวย เฮ้ยเมื่อกี้กูเรียกสาหร่ายไปดีๆมาเรียกผีพายวะเนี่ย เรียกไปทั่วเลย ก็มันดึงลงอะดึงลงน้ำอะผีพายเลยแหละดึงลงน้ำอะ โอเคจบตอนนี้ น่าจะได้สาหร่าย เว้ยพวกนี้มันลงน้ำแล้วมันแบบ แค่สาหร่ายดึงอะ เอ้ามึงยังมีเหรอวะ ยังไม่จบอีกเหรอวะ อ่ะขอเร่งเวลาไปแล้วกันจะได้จบไป เฮ้ยรีบจบเถอะกูมันเบื่อ ต้องมารอมึงเดินน้ำใส่อะไรมึงใส่อะไร มึงใส่วอลเกิลมึงอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่หายใจมึงไม่ไปแล้วมึงไม่ดำน้ำแล้วก็ว่ายน้ำอะไรวะ เรียบร้อย เอาผีพายแล้ว <laughs> สาหร่ายไม่ใช่ผีพายไม่เรียกว่าอะไรเคลใช่ไหมเทน ทางเกิลเคล โอเค คลิปนี้เราจะมีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรครับรอติดตามชมได้ที่ ช่องบีม Nattawat ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย